โอ้โหโอ้ยทำไมเบรกแบบนี้อะ อ่า ชนแม่งเลยนะกุ้ยนะ นะไปชนเด็กแม่งเลยนะ เด็กกวนตีนนะเบรกไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวพี่จ๋าชนแม่งเลยเนาะกุ้ย ตีน <laughs> กุ้ยลงไม่ได้นะลูก กุ้ยลงไม่ได้ เขาไม่ให้น้องหมาลง กล้วยเอาแบบซิ่งซิ่งไป เกาะดีๆนะน้อง กล้วย เฉาก๊วย เกาะดีๆนะ โอเคปะ เดี๋ยวจะพาแหกโค้ง <laughs> อุ้ย กล้วยชอบ กล้วยชอบให้ลมตีหน้า อุ้ย กระรอก โอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ อากาศดีจังเลย อากาศดีไหม ทำไมไม่ยอมคุยกับพี่ ให้พี่คุยคนเดียวอยู่ได้ อะไร อยากลงเหรอ ลงไม่ได้ เดินไม่ได้ หึ ไม่ได้ ไม่ต้องอ้อน มันสกปรก กล้วยยังไม่โต วัคซีนยังไม่ครบเลย